น้ำตาลก้อนเดียว คำนำ นิทานเรื่องน้ำตาลก้อนเดียว จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการเสริมทักษะการอ่านให้แก่เด็กในช่วงอายุ 8-12 ปี ซึ่งเป็นนิทานที่ให้ความเพลิดเพลิน และแฝงไปด้วยข้อคิด คติเตือนใจในเรื่องการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ณ ป่าอันกว้างใหญ่ มีพันธุ์ไม้และสัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ มีมดสองตัวเป็นเพื่อนรักกัน มดดำและมดแดงมักจะไปเที่ยวเล่นด้วยกัน และออกหาอาหารด้วยกันอยู่เป็นประจำ ต่อมาป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็เหี่ยวเฉา น้ำในแม่น้ำแห้งขอด เสบียงที่เคยเก็บสะสมไว้ก็ทยอยหมดไปทีละน้อย มดทั้งสองตัวต่างซูบผอมลงเพราะอดอาหาร มดดำและมดแดงจึงตกลงกันว่าจะออกเดินทางไปยังหมู่บ้านชายป่าเพื่อหาอาหาร มดดำและมดแดงเดินทางมาหลายวันด้วยความอิดโรย จนกระทั่งมดแดงเหลือบไปเห็นน้ำตาลก้อนหนึ่งตกอยู่ สองรีบวิ่งไปยังก้อนน้ำตาลด้วยความดีใจ แต่มดดำกลับบอกมดแดงว่านี่เป็นน้ำตาลของตนเพียงคนเดียว มดดำจึงโต้แย้งด้วยเหตุผลว่า เราตกลงที่จะมาหาอาหารร่วมกันแล้ว เมื่อพบน้ำตาลเราต้องแบ่งปันกัน เราตกลงที่จะมาหาอาหารด้วยกัน เราก็ต้องแบ่งกันสิ ด้วยความอิดโรยและความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง มดแดงจึงโต้แย้งโดยไม่ได้ไตร่ตรองว่า แต่น้ำตาลก้อนนี้ข้าเห็นก่อน มันต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียว แต่ข้าเห็นก่อน มันต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียว ขณะที่มดทั้งสองยื้อแย่งก้อนน้ำตาลกันไปมา ก้อนน้ำตาลกระเด็นหลุดจากมือมดแดงและตกลงมาแตก เศษน้ำตาลกระเด็นไปตกอยู่หน้าครอบครัวมดที่อพยพออกจากป่าเช่นเดียวกัน ลูกมดจึงถามแม่มดว่า แม่จ๋าแม่จ๋า น้ำตาลก้อนเล็กนิดเดียว เราจะทำยังไงกันดีจ๊ะ แม่มดจึงสอนว่า ถึงน้ำตาลจะก้อนเล็กนิดเดียว แต่เราก็ต้องแบ่งปัน เรามาด้วยกัน ก็ต้องกินด้วยกัน พึ่งพาอาศัยกันนะลูก มดดำ มดแดง ได้ยินดังนั้นจึงสำนึกได้ และนำก้อนน้ำตาลก้อนใหญ่มาให้ครอบครัวมด นับแต่นั้นมดดำ มดแดง และครอบครัวมดจึงสัญญาว่าเมื่อหาอาหารมาได้ จะนำมาแบ่งปันกันและกัน และเป็นมิตรต่อกันตลอดไป ข้อคิดจากนิทาน ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัยกัน ต้องเห็นอกเห็นใจกัน จึงควรผูกมิตรไมตรีไว้